แอมมีอะไรจะให้
อะไรอ่ะ
ติดตัวตลอดนะ
ไกลไม่ติดตัว เพื่ออะไรเนี่ย
ก็เราจะได้ห่างกันไกลไง
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไรฉันเพิ่งเข้าใจความหมายที่มี
ได้นะ
เพราะฉันได้ลองเรียนรู้ว่ามันมีแต่ความจริงใจให้แก่กันพึ่งพากันด้วยความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรงใจ ยามทุกข์มาเยือน บทเพลงรัก ที่ขับขานที่สดใสช่างอ่อนหวานเป็นสุขใจ พาให้ฝันทุกสิ่งดูสวยงามและมันก็เป็นนิยาม ให้จดให้จำความรัก
มันจะมีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าเนาะ ฮัลโหลค่ะ พี่เก่งเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ อีกสักครู่ค่อยโทรมานะคะ
มาแล้วรอนานไหม
ไม่นานค่ะ
ไปไปกันเถอะ
พี่เก่งค่ะมีสายเข้าค่ะ
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณมากครับผม
ไปกันไป
ไปโทรมานะ
เออลืมลืม
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับ
ฮัลโหล
ไปไหนมาทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะ รู้ป่าวว่าโทรไปกี่สายละ
เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำลืมเอาโทรศัพท์ไป
ไม่ใช่เรื่องปะทุกทีอ่ะเวลานี้ก็เป็นเวลาคุยกันนะทำไมวันนี้ไม่คุยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าไปเข้าห้องน้ำลืมโทรศัพท์ไปจะให้รับได้ยังไงอะโทรศัพท์อะ
เอา แล้วตอนที่โทรไปอ่ะเสียงผู้หญิงรับสายอ่ะผู้หญิงที่ไหนกิ๊กเหรอ
อ๋อแฟนเพื่อน เฮ้ยทำไมชอบขี้งอนน่ะ ชอบหาเรื่องได้ตลอดเลยอ่ะเมื่อไหร่จะเลิกสักทีนิสัยอย่างเงี้ย
ฮะ นี่พี่ว่าแอมเหรอ เฮ้ย ทุกทีทุกทีไม่เคยว่ากันปะ แบบเออรับไม่ได้อ่ะทำไมครั้งนี้ว่าล่ะทุกทีก็ตามใจตลอดอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำแค่นี้ไม่ได้เหรอก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะแค่จะโทรไปถามว่ากินข้าวยังอาบน้ำยังแค่นั้นอะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยนะ
ก็ที่ผ่านมาก็ทำให้ทุกอย่างแล้วนี่
ทุกอย่างแล้วไงอะก็ครั้งเนี้ย ก็ครั้งนี้อยากให้ทำให้อะ ทำให้ไม่ได้เหรอ ไม่รู้แหละแอมไม่รู้แหละไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะ ถ้าพี่ไม่รับโทรศัพท์แอมก็จะถือว่าพี่ไม่อยากคุยกับแอมละ ถ้าไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะเจ้าจะไม่ตามไม่อะไรแล้วอยากคุยก็โทรมาเองแล้วกันแค่นี้นะ
ให้ไม่คุยกันไม่คุยเว้ย
ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็นอะไร ให้เธอได้ไปตามต้องการ แค่ฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพอง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน No. Ooh, yeah. ทุกอย่างยังคงต้องหมุนไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน
เออเอ๊ะฉันก็สงสัยนายเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนายต้องตามง้อ แอมด้วย
รักคือคำคำนี้
ทั้งทั้งที่นายก็ไม่เคยทำผิด ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกตลอดเลยแต่ทำไมต้องตามง้อด้วย
รักคือความอดทนทุกอย่าง
ขอบอกนายเหมือนกัน
จริงใจ ให้กัน
ที่ผ่านมาไม่ได้เกี่ยวกับใคร แต่ที่เราง้อแอมตลอดก็เพราะหัวใจของเรา
รักคือความเข้าใจ
มีแต่แอมมาเพื่อน
รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยัง ยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษาทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือเธอและฉัน
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมากเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างใน ไม่ให้ใคร